เปิดสมบัติของชาติภาพยุค90 ของติ๊กเจษฎาภรณ์กำลังถูกพูดถึงในตอนนี้ กระแสการถ่ายภาพการแต่งตัวแบบ Y2K กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านวีเจจ๋าได้ออกมาโพสต์ภาพของเธอ สมัยตนเองนั้นเป็นวัยรุ่น โดยถ่ายเมื่อยุค 90 ร่วมกับดาราดังอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องพี่น้องสุดดูโอ อย่างกอล์ฟไม้ วีเจวุ้นเส้น พิตต้า อนันดา และพระเอกสุดฮอตอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีหลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมทั้งความหล่อความสวยสำหรับวีเจจ๋าและหนุ่มติ๊กกันมากมาย และคาดว่าภาพเซตนี้ถูกถ่ายขึ้นเมื่อครั้งที่ทั้งคู่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยกัน โดยคอมเมนต์ต่างๆจากแฟนคลับเช่น หน้าเด็กตลอดกาล พี่ติ๊กหล่อมาก หน้าเหมือนเดิมเป๊ะ พี่ติ๊กคือสมบัติของชาติที่แท้ค่ะ